มีหลายคนสงสัยว่าการฟักไข่ตั๊กแตน เมื่อตั๊กแตนเริ่มออกจากไข่วันแรก แล้ววันไหนเราควรที่จะเอากล่องฟักไข่นำออกจากกรง เราไปติดตามกันพร้อมๆกันเลยครับผม ไปเลย วันนี้ผมได้นำกล่องตั๊กแตนที่ฟักไข่ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ มาเช็คดูว่าไข่ของเขายังมีอยู่เหลือหรือไม่ ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ไข่ตั๊กแตนเริ่มออกเป็นเป็นวันแรก วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สิบแล้วครับ มาดูครับว่าไข่เขาจะหลงเหลือหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นปอกไข่ใหญ่นะครับ ที่หุ้มไข่ไว้ จะสังเกตว่าด้านในปอกนี้จะไม่มีไข่แล้วนะครับ เขาได้ฟักเป็นตัวไปหมดแล้วครับ นี่ก็เป็นปอกที่ตั๊กแตนได้ฟักตัวออกไปหมดแล้วนะครับ
Wow.
มาดูกันว่า สิบวันเขาจะฟักไข่ออกหมดหรือเปล่านะครับ แล้วแต่เป็นบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็ฟักออกไวนะครับ ฟาร์มผมก็จะเป็นแบบฟักแบบธรรมชาตินะครับ นี่ก็จะหลงเหลือไข่ที่ยังไม่ได้ฟักบ้างครับผม ก็เริ่มเจออยู่นะครับ แต่ยังมีแบบบางตาครับผม มีเล็กน้อยครับผม ส่วนมากก็จะฟักออกไปหมดแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ผมก็ลองเขี่ยดูนะครับ เขี่ยดูก็มีพอประมาณนะครับ ไข่เขาจะเรียงตามเป็นแถวด้านบนนะครับ รอนนี้เป็นยังไงครับ รอนนี้ก็ไม่มีนะครับครับไม่มีเลยอ่านี่แหละครับ นี่ก็ไม่มีครับผม สรุปก็คือการเพาะไข่ตั๊กแตน เราจะนับไข่ตั๊กแตนที่ออกฟักเป็นวันแรกนะครับ ที่ออกสู่ด้านนอกเป็นวันแรก เราจะรดน้ำให้เขาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ แนะนำให้ถึงสิบวันก่อนนะครับ ค่อยเอาออกมา มันก็จะ อ่า อันนี้ก็ จะเหลืออยู่ครับ รอนนี้ก็จะเหลืออยู่ อยู่หลายไข่เหมือนกันครับ ครับ รุ่นนี้ถ้าเกิดเราเก็บไว้ มันก็จะโตไม่ทัน ไข่ที่ฟักออกไปแล้วครับ ครับ นี่ก็พอมีอยู่บ้างนะครับ ถ้าเกิดท่านใดอยากจะเก็บ ไว้ที่กรงเหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมก็ คิดว่าน่าจะไม่เก็บแล้วครับ เพราะเขา เพราะว่าเขาออกมาก็ จะเป็นตัวเล็กกว่าเขา การที่ถูกตั๊กแตนตัวใหญ่กิน ก็จะมี ผลมากครับผม อ๋อโอเคครับผม สรุปคือตั๊กแตนกล่องนี้ จะเหลือไข่ ประมาณไม่ถึงยี่สิบฟองนะครับ จะเหลือประมาณยี่สิบไข่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเก็บกล่องออกจากกรงตั๊กแตนนะครับ ซึ่งจะทำให้พื้นที่ของกรงตั๊กแตน มีความกว้างขวางมากขึ้นนะครับ ครับวันนี้ก็พามาดูเกี่ยวกับ การนำกล่องไข่ ตั๊กแตนที่เราเพาะไว้ในกรง นำออกมาเช็คดูนะครับว่า สิบวันที่ผ่านมาหลังจากที่ ตั๊กแตนได้เริ่มออกจากไข่เป็นวันแรกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สิบนะครับ สิบวันเต็มๆเลย คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะนำมาเสนอ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับ หากใครสนใจ เกี่ยวกับคลิปแนวทางถิ่นเกษตรบ้านเรา ช่วยกดติดตามหรือช่วยแชร์ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม